สวัสดีค่ะ พบกับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมกมีเคล็ดลับดีๆมาฝากจ้า ไปดูกันเลยว่าจะทำอะไรนะคะโอ้แม่หมกเดินผ่านตู้เสื้อผ้านะคะ กลิ่นแรงมากเลยค่ะกลิ่นเหม็นอับค่ะ เราจะท้าวิธีแก้ยังไงกันดีไปดูกันเลยค่ะ อ่าวันนี้แม่หมกมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ เพื่อนๆ อุปกรณ์ของเราก็มีนี่เราจะใครมีตู้เสื้อผ้าเหม็นอับห้องแอร์เหม็นอับทำวิธีนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ นี่ขวดเปล่าจ้า ขวดเปล่าขวดเป๊ปซี่ขวด เครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดค่ะ นี่ตะไคร้ค่ะ สมุนไพรของเราเลยนะคะ นี่จ้ามะกรูดค่ะ อันนี้คืออะไร ถ่านค่ะถ่านหุงข้าวเรานี่แหละนะคะ มีประโยชน์ค่ะ ใช้ดับกลิ่นอับในครัวใน ห้องน้ำในตู้ห้องแอร์ตู้เสื้อผ้าได้หมดเลยค่ะอ่าแม่หมกจะพาทำเลยนะคะ วันนี้เรามีขวดโออิชิก็ใช้ได้เหมือนกันทำออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลงมือทำกันเลย เดี๋ยวเราแกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะ จะได้มองเห็น แกะสติกเกอร์ออกมาเป็นขวดใสๆแบบนี้เลยนะคะอ้าวขั้นตอนต่อไป นำมีดลงไป ผ่าครึ่งขวดนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ตามรอยที่เขามีรอยนะคะ นี่ แบ่งครึ่งกันอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขวดมันจะใส่กันแล้วขวดจะยาวเกินไปนะคะ เราตัดออกให้พอสมควรนะคะ จะจะได้ออกมาสวยงามจ้ะ ตัดออกประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ วัดดูกะกะเอาก็ได้ค่ะ ประมาณนิ้วหนึ่งพอดีจ้ะ อ้าวปากขวดเราไม่สวย เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันนะคะ เอากรรไกรเล็มเลยค่ะ เราไม่ต้องไปหาซื้อน้ำหอม ที่ดับกลิ่นแพงๆนะคะ เราใช้สูตรนี้เลย ใช้ได้นานนะคะ เป็นเดือนเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ตัดขวดออกมาแล้วก็จะเป็นสองครึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาสวมเข้าหากันเลยนะคะ นี่เลยค่ะจะได้ขวดออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝาแบบนี้เลยนะคะปิดฝาแน่นๆเลยค่ะ นี่เลยจ้าเดี๋ยวเราจะไปเจาะรูกันนะคะเจาะรูแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวแม่หมกพาไปเจาะรูเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่หมกจะพาไปเจาะรูนะคะ นี่เลยค่ะ เจาะรูแบบนี้เลยนะคะรอบขวดเลยค่ะ เพื่อที่เราเอาที่ดับกลิ่นสมุนไพรใส่แล้วจะได้มีกลิ่นหอมออกมาตามรูนี้นะคะถ้าเกิดใครไม่มีที่เจาะแบบนี้ก็ใช้เป็นมีดมีดปลายแหลมก็ได้ค่ะ ที่เจาะแบบนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายพลาสติกยี่สิบบาทนะคะ เจาะแบบนี้เลยค่ะ นี่แม่หมกได้หลายขวดนะคะเพราะว่าตู้เสื้อผ้าแม่หมกมีหลายหลังก็เลยต้องทำหลายขวด อ้าว แล้วก็จะเจาะรูได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำต่อไปกันเลยค่ะ นี่เรามีมะกรูดนะคะหั่นเลยค่ะมะกรูดหั่นครึ่งนะคะเรามีสามห้าขวดหั่นครึ่งไปเลยค่ะ หั่นครึ่งแบบนี้นะคะนี่เลยจ้า นี่เลยค่ะ อันนี้สองลูกแล้วนะคะ หั่นครึ่งไปเลยสามลูกค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะอ้าวตะไคร้ของเรานี่ตะไคร้ของเราที่เราเก็บใส่ตู้เย็นนะคะมีประโยชน์เหมือนกัน เอาออกมาเลยค่ะ ซอยเลยนะคะ ซอยตะไคร้เลยค่ะ ไม่ต้องเอา ชิ้นเล็กมากนะคะไม่ต้อง กำลังพอดีนะคะยัดใส่ขวดได้พอดีเลยเพื่อนๆเนี่ยตะไคร้ของเราเนี่ยมี ไล่ยุงไล่แมลงสาบไล่ อะไรได้มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ นี่ตะไคร้ของเรา วิธีเก็บรักษาก็แม่หมกก็เคยทำถนอมอาหารไปแล้วนะคะเวลาเราจะใช้เราก็หยิบออกมาจากตู้เย็นเลยค่ะ สะดวกสบายมากค่ะ นี่เราหั่นตะไคร้แบบนี้เลยนะคะ หอมค่ะมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย หาเอาในบ้านเราเราไม่ต้องไปซื้อที่ดับกลิ่นตามห้าง อย่างนั้นมันก็หอมดีนะคะแต่ใช้ได้แป๊บเดียวค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามแม่หมกดูนะคะ เห็นผลจริงค่ะเพราะว่าแม่หมกทำใช้ประจำ ทั้งหมดเราก็จะใช้ตะไคร้ประมาณสี่ต้นนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ถ่านของเราอ้าววิธีทำเปิดเปิดขวดออกมาเลยค่ะ ขวดออกมาแบบนี้นะคะ อ้าวเราใส่ตะไคร้ไปก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะ นี่ใส่ตะไคร้แล้วก็มะกรูดใส่ไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตามด้วยถ่านจ้า แบบนี้เลยนะคะ อ้าวปิดฝา นี่เราก็จะได้สมุนไพรดับกลิ่นแบบนี้เลยนะคะ ขวดสวยๆ สมุนไพรสวยๆ แบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขวดเปล่าอย่าทิ้งค่ะ มีประโยชน์ เราก็จะเอาไปใส่ตู้เสื้อผ้าหรือว่าห้องแอร์ ห้องแอร์ใครเหม็นอับก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ลองทำตามแม่หมกดูนะคะ ได้ผลค่ะ ชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสองพี่น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ